สบายดีเด้อจ้าพี่น้องกะสบายดีพี่น้องปองไปบัดสุขุสุขคนเด้อจ้า วันนี้ก็เข้าครัวจ้ะพี่น้องทาหนังนะโอ้ยกล้องก็ฮักโพดบ่ <laughs> สิมาเฮ็ดอาหารแลงจ้ามื้อนี้สิ ป่น จิหล่อ ป่นจิหล่อแล้วก็สิต้มกบจ้ะพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้ ต้มกบจ้าอาหารบ้านเฮา แล้วก็สิขัวจิหล่อป่นกับหนึ่งยอดข่าพี่น้อง หน่อข่า งามงามดาวซื้อมาแต่ตลาด ซื้อมาแต่ตลาดอันบันดาล วานนี้ นี่เพราะว่าเห็นอันนี้มันมีหัวใหญ่ๆนี่ อันนี้ดาวสิปาดไว้ให้อันเอื้อยปานี ตำแจ่วบองเพิ่นว่าสิตำแจ่วบองไว้กิน แต่ยังบ่มีเวลา มื้อนี้เพิ่นก็เมื่อตำสาดอยู่เฮือนแม่แก้ว ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นออกมาอยู่ นี่ หัวใหญ่หัวงาม แต่กี้ในสวนก็มีพี่น้องสวนข่าข้างไร่นานะแต่ว่ามันตายดับเบิดเลยยังแต่พอแต่ได้กินอันนี้ก็บ่งามปานนี้เนาะ คันเราบ่เริ่มปลูกใหม่เพราะว่า ในสวนนั้นเราก็ปลูกหลายปีแล้วมันก็ขึ้นโคนมันตาย แต่ก็ยังมีแถว รอบๆสวนก็ยังพอได้กินอยู่ เฮาสิผ่าอันนี้บ่อนนั้น มัน มันสินานสุก เดี๋ยวมันจะหึน เฮาก็สิผ่าพี่น้อง แล้วก็สิ มีตัวดาวอันเอามาแต่อันนั้น เอามาแต่สวนในบ้านนี่ลูกมาเช้านี้นี่จ้ะ สี่หายอดนี่ เฮากระปอกแล้ว มาสอม เอามาแต่สวนนั่นสวนอยู่บ้านหลังใหม่ สวนที่เฮาไปเก็บมังนาวเช้านี้ เห็นยอดข่าก็เลยดึงมาสี่หายอด ตอนนี้เฮาก็ข้างหม้อข้าว มื้อนี้ก็เป็นคนดังคือเก่าจ้ะพี่น้องหนึ่งเตาถ่าน บ่ได้หนึ่งเตาแก๊ส เฮาก็ใส่ควบคู่กันเบิดสองอย่างเลยจ้ะ สิได้ประหยัดทั้งถ่านแล้วก็ประหยัดประหยัดทั้งแก๊สนำ สองยอดข่านี่งามงามนี่ ยอดข่าที่ดาวอันลกมาแต่ในบ้านก็งามอยู่เด้อพี่น้อง หนึ่งข้าวสุกแล้วเฮาก็สิมาหนึ่งยอดข่า หนึ่งยอดข่าแล้วจังสิมาต้มกบ กัวจิโล ป่นกินจ้ะพี่น้องเอ้ยป่นกินกับหนึ่งผัก แซ่บจ้า นี่ ตอนนี้เฮาก็ซ้อมแล้วแล้วแล้วเฮาก็สิเอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็สิมาหนึ่ง ตอนนี้หม้อข้าวเฮาก็ กำลังขึ้นอาย เอายังบ่ได้จกเดี๋ยวสิไปเอาข้าวเย็นมาจกอุ่นใส่กัน แปลงกล้องก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มันเงียนเกินไป เออ มันอันงามเกินไป มันงงมันงาม <laughs> มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวคนเดียว ว่าเอิ้นปานนี้เพิ่นนั่นเมื่อตำสาดเนาะ เพิ่นก็คือสิเฮ็ดกินแล้วพุ่นแหละเพิ่นจังสิมา เพิ่นจังวานนี้เราก็เมื่อเมื่อนาแล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนแม่แก้วแล้วเพิ่นก็แบ่งมาแม่แก้วไปขุดจิหล่อวานนี้ แม่แก้วไปขุดจิหล่อแล้วก็เพิ่นก็ทอดมากินคืนนี้พี่น้อง มื้อนี้นั่นดาวซื้อเอา ดาวซื้อมาแต่ตลาดในราคา สามพันกีบ สามพันกีบก็สิประมาณสามสิบบาทจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมาบีข้าวนี่ข้าวเหนียว อันนี้จะเป็นข้าวเย็น แล้วก็สิมีข้าวที่เฮามาถ้วยหนึ่งแล้วเฮาก็นึ่งก่อนมันขึ้นอ้ายแล้วเฮาค่อยเอาข้าวเย็น บีจักสิ ค่อยเอาลง อุ่นใส่กัน เข้าครัวผู้เดียวจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ๋า แต่ละมื้อสิมี เอื้อยปานี เฮ็ดซอยกัน ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้หยังมากิน ทางนี้น้องก็เฮ็ดถ่า บัดเอื้อยเฮ็ดอยู่ทางพู้นเอื้อยก็แบ่งมา มากินอยู่พี่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดเฮาย้ายลงเมือแต่สิเหงาเอ้ยปานนี้เราก็สิ มาเฮือนก็สิบ่เห็นไผหั้นนะเฮาลงเมือก็สิเงียบเงียบกว่าเก่าค่ะก็ลงเมือก็บ่ฮู้ว่า ปกติสิถ่ายคลิปแบบมีเอื้อย มีแบบหลายคนเข้านำกันหั้นนะบัดเฮาย้ายลงเมือมันก็สิว้าเหว่เนาะพี่น้อง <laughs> บัดเอื้อยปานนี้มาส่องเฮือนก็สิบ่เห็นไผหั้นนะเพิ่นก็สิฮุบเมือกินข้าวอยู่เฮือนแม่แก้วคือเก่าแหละ เพราะว่าปกตินะเฮือนหลังนี้นะเพิ่นมีแต่สิมานอนซื่อๆเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนแม่แก้วเลยกินข้าวแล้วแล้วก็พากันมานอนอยู่พี่แล้วก็ บางมื้อก็เพิ่นว่างเพิ่นก็อยู่บางมื้อก็ส่วนหลายแม่นเพิ่นไปนาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีงัวเนาะมีงัวมีเป็ดมีไก่อยู่นาแล้วก็ข้าวกำลังเขียวงาม ก็ ส่วนมากเพิ่นก็มีแต่มานอนซื่อๆอยู่พี่ค่ะ บัดนี้ บัดนี้อัน คุณแม่ ขึ้นมาอยู่พี่เนาะ เพิ่นก็ สิสิได้อยู่ดูอยู่บัดนี้ หาก็ออกเมื่อนาสองสามมื้อเราก็ได้สองมื้อเนาะมื้อนี้เพิ่นเมื่อตำสาด เดี๋ยวมื้ออื่นดาวก็สิเข้าเมื่อ เมื่อถ่ายคลิปตำสาดจ้ะพี่น้องตำสาดผือ วิถีชีวิตแบบบ้านเฮา ตำสาดจ้า แม่แก้วเพิ่นเป็นคนพาเฮ็ด แต่พุ่นแหละ แต่ดาวยังเป็นสาวถ้าเรามีครอบครัวกะ เพิ่นก็พาเฮ็ดแม่แก้ว พาไปหาลกผือ มาไหว้ต่ำศาสตร์กะดาวก็มีศาสตร์ปูน้ำเพื่อนกะย้อนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างเนาะพาหา เครื่องเฮือนเครื่องซานหั้นนะศาสตร์ แบบเป็นเวียกเป็นงานมากกับปูบ่ปูก็บ่แล้วได้พี่น้องเนี่ยคืออยู่จังในครัวจังซี่กะ ถ้าหาบ่ปูมันก็เปื้อนหั้นนะเวลากินข้าวคือกันแบบมันย่อยมันยังใส่พื้นกระเบื้องมันก็สิเปื้อนเฮาก็ต้องปูสาดซะก่อน แต่ละเฮือนต้องมีไว้พี่น้องเอ้ยเป็นเวียกเป็นงานมากอะ ได้ปูบ่ปูก็บ่แล้ว จืบมือกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยตั้งกล้องเอาเด็กๆแค่พากันไปหลิน เด็กๆพากันไปหลินเบิด ตอนนี้ก็ จิโร่เฮาก็ แช่น้ำเกลือไว้ <laughs> เดี๋ยวหาหอดบ่เห็นพี่น้อง พอดีป่นหนึ่งอะไรนี่ จิโร่ พอดีป่นหนึ่งจ้ะบ่ได้ซื้อเอาหลายเพราะว่าวันนี้ก็เอ้ยปานีแบ่งมากินเลยเนาะเฮาทอดนะทอดเหมียงผักนะพี่น้องเหมียงผักเหมียงแจ่ว อันนี้ได้สิขัวแล้วก็ป่น ป่นแบบว่าเฮากับต้มน้ำปลาแดกนะต้มน้ำปลาแดกนัวๆแล้วก็ตำแล้วก็ ป่นใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า อาหารแลงวันนี้เสนอเมนูต้มกบ ใส่ผักกระแยงหอมๆแล้วก็สิมีป่นจิโร่กับหนึ่งผักจ้า ก็สิมีต้มหน่อไม้น้ำเด้อพี่น้องนี่ ป้าเอาให้ป้าที่นั่งขายของนำกัน เพิ่นเอาให้แต่กี้ดาวก็ว่าสิเอามังนาวให้เพิ่นเพิ่นบ่เอาแลกกันหั้นนะแต่เราบ่เอาเราให้กินซื่อๆ จืบจืบเฮาก็รอเขาสุกเดี๋ยวเฮาสวยเขาแล้วเฮาก็สิมา เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดหยังก่อนระหว่างต้มกบกับขัวจิหล่อ โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันตอนเฮาเฮ็ดแล้วเนาะ พี่ตอนนี้เขาก็สุกแล้วจ้ะพี่น้องสวยเขากันเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย <laughs> มือกล้องก็บ่มีตั้งกล้องก็ฮอดบ่เห็นเนาะบ่เห็นฮอดเขา ท่านางก็แบบซิวขนาดเลย <laughs> อายทวนทวนเลย เขาสุกแล้วเฮาก็มาหนึ่งพักต่อพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ปรุงหม้อหนึ่งเลย หนึ่งพักต่อเลย สวยเขา แล้วแล้วจ้า ใส่ติ๊บ เรียบร้อย แล้วแล้ว แล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนี่ป่นจิหล่อ มีต้มหน่อไม้แล้วก็เนื้อ นี่
คนที่เราเบิดมือ
ยอดขา ป่นจิหล่อเพิ่นมื้อห้ามบ่ได้กินน้ำ
ไม่ใช่วันนี้ก็วันที่เรา
อ่าหนูไม่ได้กิน
เย็น เหยื่อไปหามาคน
หนึ่งค่ะไอ้บางเพิ่นว่ามีผักอยู่บ่เออผักเยอะแยะ
หามาบ่ต้องขายเลยป่ะกูสิเอาเงินให้ดอก
สิแซ่บอยู่ดอกเพิ่นว่า
อืม
อันนี้จะเป็นต้มกบสมๆใส่ผักกระแยงหอมๆจ้ะพี่น้อง
เลยบอกให้คนขายเอง
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนี่ย
เอาเงินให้มันไปซื้อยาดอก
คุณพ่อมากมาก
กันเลย
ชื่อ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้องอาหารบ้านเฮา แซ่บต้มกบหน่อย เด็กๆเสียงแตกสวดๆโอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตนเว้ย เพื่อสิเฮ็ดแล้วก็เติบหนึ่ง
เสียงหายกับพ่อเสียงห้อง
เสียงหายเที่ยงห้องเออกระถึกอยู่ทางผู้โอเคจ้ะพี่น้องเราก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าโอ้ยเว้ากับสิบ่ถืกเลยเด้อบัดนี้
แต่สองคนเลย
ตอนตอนกินก็คือสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยวุ่นวายแฮงแต่นี่ถ้าละกินยังเสียงแตกสวดๆอยู่ทางผู้
มาแต่ตอนนี้พอเลย
<laughs> โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง